ดีครับนี่ณสนาม กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นฟุตบอลนะครับ ทีมชาติจากประเทศจีนนะครับ พบ ไทยนะครับ เริ่มครับ จีนใส่ชุดสีขาวครับ
小钱过我。
ฟาวครับฟาว
过那边，对了对了。
ครับเคาะไปทางด้านขวาครับจีน ข้างไปครับทุ่ม
排名，没有越位。
Hey, keep the ball. Okay, keep on. Hey, don't side. Okay, keep the ball. ไม่ต้องรีบ ต้องกินบอลก่อนไม่ต้องรีบจับบอลก่อน Okay, you take the ball. Don't.
ดูบอลดีๆนะดูบอลดีๆโอเคโอเคเร็ว Give back อะไร Okay, keep the ball first. Keep the ball. Okay, go, give me. Okay. Okay, good. Okay.
I want to go uh, man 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 coach.
Mm.
Uh, yeah.
Player.
Coach. Yeah. Uh, I want forward.
One forward.
高云宪，你别跳这步，拿小了。对呀。
Okay. No foul, no foul. Okay. You come back, come back, come back, come back. Come back, come back.
给给滚钱吗？
Okay. Press left, press. Okay. Okay, keep the ball first. Okay, good.
拿来，拿来。小贤没越位。
Go. Okay. Okay, ball, ball.
哎，别管后中卫的人没越位。
Pato, ball,
你靠他干嘛？
Keep the ball. ไปวิ่งก่อนไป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 
抢到了，抢到了。
ไปไป Okay.
No, yeah, no foul, no foul.
别着急。
No foul. Okay. No foul. Good. Okay, keep the ball. Okay.
เล่นง่ายๆเปล่าเล่นง่ายๆครองบอลให้ง่ายๆ เซตบอลดิ Set ball, set the ball, keep the ball.
No foul. ยิงเลย No, no foul, foul. Okay, foul, okay. Okay. เอาเลยไปเลย Keep the ball. Go ไป ไป ไปยิงเลย Okay. Okay, keep the ball. Okay, left side. Okay, keep the ball. Okay, ไปเลย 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 ไปยิงเลยยิงเลย Okay, good. Okay, keep the ball, keep the ball fast. Okay. Okay, come, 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 no foul. Okay, no foul. Then, okay. Keep the ball. Okay. Okay, keep. No foul, no foul.
Easy ball, easy ball.
ใครเหนื่อยแล้วบอกนะใครเหนื่อยแล้วบอก
ประตูประตู Okay, keep the ball. Go ball, go ball, go ball.
เรียกเพื่อน
Okay. Okay. No foul, no foul, no foul, no foul. ประตูประตูไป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 
เบอร์สิบเอ็ด
哎，你早跑没越位。
มาดิประตูไปเลย
เดินไปอยู่หน้าเขาดิขยับ
ไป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 
你位置老回来。
ประตู
เหนื่อยไหมไหวอยู่ใช่ไหมอย่าเพิ่งขึ้นไปดิอย่าเพิ่งขึ้นไปสูงบอลมันเพิ่งขึ้นนี่ขยับมาถึงเส้นนี้เลยเบอร์ห้าขยับออกมาถึงเส้นนี้เลย
上来。
เบอร์ห้าวิ่งเข้าไปเอาบอลหน่อยดิเบอร์ห้าลงไปช่วยเพื่อนหน่อยเบอร์แปดออกมาก่อนเปลี่ยนเพื่อน
เตะ
เบอร์ห้าถอยไปอีกถอยไปอีกดูดูตัวผู้เล่นเขาดินั่นแหละยืนตรงนั้นแหละเบอร์ห้าขอเก็บบอลเบอร์ห้ามายืนชิดเซนเตอร์เขาเลยไปวิ่งให้ถึงประตูเลย
够了够了够了，别回了。
พอพอพอ
搞跳了。
โอเคมาแล้วมานิดหน่อยมานิดหน่อย step back มานิดหน่อยนะไป
เบอร์ห้าเบอร์ห้าขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปถึงประตูดิไปยืนชิดประตูเลยยืนชิดประตูเลยยืนชิดประตูเลยให้ถึงประตู
โอเคยิงเลยยิงเลยโอเคไปเลยไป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 โอเคได้อยู่
ยิงได้ยิงเบอร์สี่ ดีมากดีมาก
上去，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 不越位，
ไม่ฟาวไม่มีฟาวไม่มี
别拿过去。
อย่าพวดเข้ามาเข้ามาประคองเฉยๆประคองเฉยๆ
ฟาว อะไร อะไรโอเคโอเคพอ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 
ประคองเฉยๆ เซนเตอร์
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบประตูประตูไม่ต้องรีบประตูไม่ต้องรีบ
เบอร์สี่เบอร์สี่เข้าไปข้างในหน่อย เดินเข้าไปกลางๆหน่อย
回先回接去，
เดินเดินไปชิดหน่อยดิเบอร์สี่อย่าให้เขาเล่นง่ายดิ
接接了，多给啊！
No, no, no. No, okay.
เบอร์ห้าลงไปช่วยเพื่อนหน่อย
โค้ชโค้ช
เบอร์ยี่ห้า
ไอ้เจ้าฮาดีนะตอนนั้นอะ
เบอร์ยี่ห้าไม่ต้องลงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นะ
ตอนนั้นอะถ้าถ้าต้องการประตูอะได้ตอนนั้นอะวิ่งเร็วดี
เบอร์ห้าพอแล้ว
ประตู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 
เบอร์ยี่ห้าไม่ต้องไม่ต้องลงไป
ไม่นะโอเคประตู
ไปไล่ให้ถึงประตูเลยเบอร์ยี่ห้าไปกดดันอีกเดินขึ้นไปอีก
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยโอ้
พอพอไม่ต้องลงไอ้ตัวเล็กขึ้นขึ้นไปอยู่กลางสนามพอพอรองเท้าเขียวไม่ต้องขึ้นแล้วพอแล้ว
เปล่าเปล่าพอฟังโค้ชด้วยเปล่า
อยู่แถววงกลมพอไม่ต้องขึ้นไปเราเซนเตอร์
前头看，前头看，前头看。
อะไรโอเค
บอบอ
前面没越位，你站那干什么？
This the long this the long long shoot long shoot
来，来上前上去，
ชุดไกล
对对，你装防守人干什么？
ลงมาตามไปหน่อย
No.
เบอร์สี่ตามอีก
โอเคประตูประตูบอลประตู
เซนเตอร์เปิดบอลแทนประตูได้นะ
ประตูประตูบอลนะ
เซนเตอร์เปิดบอลแทนประตูได้
โอเค
ไปขึ้นหน้า
ต่อบอลต่อบอลต่อบอลอยู่นี่ Keep the ball.
ขวาว่างแล้วพามาได้
ไปเลยไปเลย
เบียดเบียดไป เบอร์สี่จ่ายที่ตัวเลยไม่ต้องเผื่อน้องไม่ได้ คิดอะไรไม่ได้คิดไม่ได้
ประตูประตูประตู
เล่นบอลเล่นบอลก่อน
โอ้ย
เล่นบอลเล่นบอล ฟังกรรมการเป็นหลัก ไม่พวดเข้าไปดักเฉยๆพอ
โอเคไม่มีฟาวไม่มีฟาว ไม่มีฟาวโอเค
เบอร์ยี่สิบห้าไปถึงไปถึงเลยไปถึงตัวเขาเลย
พี่บอล
พอพอ วิ่งมาถึงบอลดิ
โอเค พี่บอลพี่บอล
ไอตัวเล็กลงไปช่วยเพื่อนหน่อย
พี่บอล
ลงไปช่วยเพื่อนหน่อย
พี่บอล
เบอร์ยี่สิบอะไปยืนชิดเบอร์ยี่สิบไว้
พี่บอล
ชิดเลยชิดเออเรา
Number four, number four. Number four. ต้องต้อง
เบอร์ห้า
บอลสี่บอลสี่
เบอร์ห้า
บอลสี่บอลสี่
ไปวิ่งไปช่วยเพื่อนข้างหลังเลยบอลมา ดูเบอร์เจ็ดไว้เบอร์สาม เบอร์ยี่สิบห้า
ประตู โอเค
จับบอลให้ได้ก่อนจับบอลให้ได้ก่อน ไปเดี๋ยวไปประกบเขาอย่าเพิ่งมาเร็ว
ไม่มีฟาวนะ โอเคโอเคมามาเทคเทคเทค โอเค
เบอร์ยี่สิบห้าขึ้นไปได้ขึ้นไป ขึ้นไปถึงประตูเลย
ไม่ต้องรีบ
ขึ้นไปถึงประตูเลย
นี่นี่นี่ก่อน
ขึ้นไปอีก ขึ้นไปถึงประตูเลย เบอร์สิบห้าขึ้นไปให้ถึงประตูอีกหน่อย ขึ้นไปถึงให้ถึงประตูเลยเบอร์สิบห้า ประตูอยู่ไหน
No, no, no foul, no foul. ประตู
เบอร์ยี่ห้าไม่ต้องลง ไม่ต้องลง
เอ้ยประตูไม่ได้ Okay, keep the ball. Oh.
เบอร์สิบห้า เบอร์สิบห้าขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก
บอลอยู่
ขึ้นไปอีก
ไม่ต้องให้
เดินขึ้นไปถึงประตูเลยไปทางนู้นเนี่ยประตูมันอยู่ทางนู้น
บอล มานี่เลย
โน่นประตูมันอยู่ทางนู้น เดินไปหาประตูเลย ขึ้นไปอีก ประตูอยู่ไหน เดินไปถึงประตูเลย มาเบอร์สามขยับออกมา
Go ball,
ขยับออกมา ขยับออกมาอีก
Okay, keep the ball.
เปิดไปหน้า เปิดไปหน้าให้ได้นะ
Okay. ไอ้เด้อ
บังบอลไว้ก่อนคนนึง เบอร์สามบังบอลไว้ก่อนคนนึง
มานี่เลยมานี่เลยเสื้อแดงมานี่เลยเฮ้ย เฮ้ยโอเคไปเลย
คิดเบอร์เจ็ดไว้ดิ
ไม่ต้องไปเสื้อแดงไป